ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายประเทศมักเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกด้วยทั้งโรคระบาดภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวและความวุ่นวายทางภูมิรัฐศาสตร์แทบไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่งคั่งมหาศาลของพวกเขาเลย สิบ ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก สิบ นอร์เวย์ชาวนอร์เวย์ปัจจุบันมูลค่าเงินดอลลาร์สหรัฐระหว่างประเทศ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจตั้งแต่มีการค้นพบแหล่งสำรองน้ำมันนอกชายฝั่งขนาดใหญ่ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เศรษฐกิจของนอร์เวย์ก็ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันในฐานะผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของยุโรปตะวันตกประเทศได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมาหลายทศวรรษจนกระทั่งราคาน้ำมันร่วงลงในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ จากนั้นก็เกิดโรคระบาดทั่วโลกและค่าเงินโครนก็ร่วงลงอย่างรวดเร็วในไตรมาสที่สองของปีนั้น จี ดี พี ของนอร์เวย์ลดลง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการลดลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบครึ่งศตวรรษและอาจนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง นั่นหมายความว่าชาวนอร์เวย์มีความมั่งคั่งน้อยลงอย่างมากเมื่อเทียบกับก่อนเกิดโรคระบาดหรือไม่แน่นอนว่าไม่หลังจากเหตุการณ์ช็อกครั้งแรกเศรษฐกิจก็ค่อยๆลดการสูญเสียลงและฟื้นตัวนอกจากนี้เมื่อเกิดปัญหาเศรษฐกิจที่ไม่คาดคิดขึ้นชาวนอร์เวย์สามารถพึ่งพากองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ Sovereign Wealth Fund มูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เสมอไม่เพียงเท่านั้นนอร์เวย์ยังแตกต่างจากประเทศร่ำรวยอื่นๆตรงที่มีตัวเลข จี ดี พี ต่อหัวที่สูง ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจของคนทั่วไปได้ค่อนข้างแม่นยำ ประเทศนี้มีช่องว่างความไม่เท่าเทียมกันของรายได้ที่น้อยที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เก้า สหรัฐอเมริกา ดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน แปดหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ เราได้กล่าวไปแล้วหรือไม่ว่าประเทศที่ร่ำรวยที่สุดก็เป็นประเทศที่เล็กที่สุดเช่นกัน แน่นอนว่าไม่ใช่กรณีของสหรัฐอเมริกาซึ่งติดอันดับ สิบ อันดับแรกเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ หลังจากเคยอยู่อันดับเหนืออันดับที่ สิบ มาเป็นเวลาเกือบสองทศวรรษการเติบโตอย่างรวดเร็วว่าในช่วงแรกนั้นส่วนใหญ่เป็นผลมาจากมาตรการทางเศรษฐกิจและสังคมที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดซึ่งช่วยกระตุ้นรายได้และการใช้จ่ายและราคาพลังงานที่ลดลงซึ่งส่งผลให้เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเช่น Qatar นอร์เวย์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ร่วงลงหลายอันดับ ขณะที่บรูไนหลุดจาก สิบ อันดับแรกไปโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามประเทศนี้ยังคงสามารถสร้างโมเมนตัมและรักษาสถานะของตนไว้ในอันดับสูงสุดของรายชื่อได้ไม่เพียงแต่สหรัฐอเมริกาจะประสบภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่สั้นที่สุดเท่าที่มีมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งกินเวลานานเพียงสองเดือนเท่านั้นแต่ปัจจุบันเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังเฟื่องฟูในเดือนเมษายน ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปรับเพิ่มการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาดการไว้เพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ ศูนย์ จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ผลการดำเนินงานของสหรัฐตามที่กองทุนระบุ จะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของการเติบโตของโลกในปีนี้ แปด ซานมาริโน ซานมาริโนเป็นประเทศเล็กๆที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปและเป็นประเทศที่เล็กเป็นอันดับ ห้า บนแผนที่อาจมีประชากรเพียง สามหมื่นสี่พัน คน แต่ซานมาริโนเป็นประเทศที่มีประชากรร่ำรวยที่สุดในโลกอัตราภาษีเงินได้นั้นต่ำมาก โดยอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสามของค่าเฉลี่ยของสหภาพยุโรปอย่างไรก็ตามซานมารีโนกำลังดำเนินการปรับกฎหมายและระเบียบการคลังให้สอดคล้องกับกฎหมายและระเบียบข้อบังคับของสหภาพยุโรป อี ยู และมาตรฐานสากล ประเทศเล็กๆแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างน่าทึ่งในช่วงที่มีการระบาดและหลังจากนั้นท่ามกลางเงื่อนไขทางการเงินที่ตึงตัวและวิกฤตพลังงาน โดยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและภาคการผลิตมีผลงานที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เจ็ด Switzerland ช็อกโกแลตขาวบ็อบสเลดมีดพกแบบสวิสเมาส์คอมพิวเตอร์เครื่องปั่นจุ่มเวลโครและ แอล เอส ดี เป็นเพียงบางส่วนของสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจ ซึ่ง Switzerland นำมาสู่โลกประเทศที่มีประชากรประมาณ แปดจุดแปด ล้านคนนี้ มีหนี้สินจากบริการธนาคารและประกันภัยการท่องเที่ยว และการส่งออกผลิตภัณฑ์ยาอัญมณีโลหะมีค่าเครื่องมือวัดความแม่นยำ เช่นนาฬิกา และเครื่องจักร เช่นอุปกรณ์ทางการแพทย์และคอมพิวเตอร์ตามรายงานความมั่งคั่งของโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยเครดิตสวิสสวิตเซอร์แลนด์กลับมาครองอันดับหนึ่งอีกครั้งในแง่ของความมั่งคั่งเฉลี่ยต่อผู้ใหญ่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้ ผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งในหกคนมีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเรื่องน่าประหลาดใจจริง หรือที่ Switzerland มีความหนาแน่นของเศรษฐีสูงที่สุดในโลกแต่หมายความว่าชาวสวิสจะไม่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจใช่หรือไม่ไม่เพียงแต่การระบาดใหญ่เท่านั้นที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจแต่เนื่องจากประเทศต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียอย่างมาก สงครามในยูเครนจึงส่งผลให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นและทำให้เกิดการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานนอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เครดิตสวิสเกือบจะล่มสลายก่อนที่ ยู บี เอส Group ซึ่งเป็นคู่แข่งเก่าแก่ของรัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือและดึงให้กลับมาได้การล่มสลายของเครดิตสวิสส่งผลกระทบต่อประเทศ ส่งผลให้ชื่อเสียงของ Switzerland ในฐานะศูนย์กลางการธนาคารระดับโลกที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้เสียหายและนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดเมื่อปีที่แล้วธนาคารกลางสวิส เอส เอ็น บี ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อควบคุมเงินเฟ้อการเคลื่อนไหวดังกล่าวส่งผลกระทบหลายประการเช่นต้นทุนการลงทุนพุ่งสูงขึ้นและการเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวทั้งที่ประเทศกำลังประสบกับภาวะตกต่ำของการส่งออกโดยเฉพาะไปยังเยอรมนีซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับสองของ Switzerland รองจากสหรัฐซึ่งขณะนี้กำลังเผชิญกับภาวะซบเซาความท้าทายทางเศรษฐกิจ หก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ปัจจุบันเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพั พันแปดร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐคลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ การเกษตรการประมงและการค้าไข่มุกเคยเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของประเทศอ่าวเปอร์เซียแห่งนี้ จากนั้นก็มีการค้นพบน้ำมันในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปปัจจุบันประชากรของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นพลเมืองโลก มีความมั่งคั่งมหาศาลสถาปัตยกรรมอิสลามแบบดั้งเดิมผสมผสานกับศูนย์การค้าที่หรูหราและคนงานมาจากทั่วทุกมุมโลกที่หลงไหลในเงินเดือนที่ไม่ต้องเสียภาษีและแสงแดดตลอดทั้งปี มีเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่อาศัยอยู่ในประเทศเท่านั้นที่เกิดในท้องถิ่น เศรษฐกิจของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆนอกเหนือจากภาคไฮโดรคาร์บอนที่ครองตลาดมาโดยตลอดแล้วอุตสาหกรรมหลักคือการท่องเที่ยวการก่อสร้างการค้าและการเงิน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดใหญ่และราคาน้ำมันที่ตกต่ำลง แต่ตรงกันข้ามแม้จะดูเหลือเชื่อแต่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลุดจากการจัดอันดับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกของ ไอ เอ็ม เอฟ เป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษแต่เชื้อเพลิงฟอสซิลยังไม่ตกยุคทันทีที่ราคาพลังงานฟื้นตัว สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็กลับมาอยู่ในอันดับประวัติศาสตร์ใน สิบ ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้อย่างรวดเร็ว ห้า กาตาร์ สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสาม คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ แม้ว่าราคาน้ำมันจะฟื้นตัวขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ แต่ราคาน้ำมันโดยเฉลี่ยก็ลดลงตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบ ในปี สองพันสิบสี่ ผลิตภัณฑ์วันไหวประเทศต่อหัวของพลเมืองตาอยู่ที่มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ หนึ่งปีต่อมาราคาลดลงอย่างมาก และอยู่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ในอีก ห้า ปีถัดมาอย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวค่อยๆเพิ่มมขึ้นโดยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อปีอย่างไรก็ตามแหล่งน้ำมันก๊าซและปิโตรเคมีของกาตาร์นั้นมีขนาดใหญ่และประชากรก็น้อยมากเพียง สาม ล้านคนเท่านั้นทำให้สิ่งมหัศจรรย์แห่งสถาปัตยกรรมล้ำสมัย ห้างสรรพสินค้าหรูหราและอาหารชั้นเลิศแห่งนี้สามารถครองตำแหน่งประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้เป็นเวลา ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตามไม่มีประเทศที่ร่ำรวยใดที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากมีชาวกาตาร์เพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของประเทศในช่วงเดือนแรกของการระบาดใหญ่โควิด สิบเก้า แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่แรงงานอพยพที่มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ในย่านที่แออัดส่งผลให้มีอัตราการตรวจพบเชื้อสูงสุดในภูมิภาคนี้จากนั้นราคาพลังงานที่ลดลงก็ส่งผลให้รายได้ของรัฐบาลและภาคเอกชนลดลงกาตาร์ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่เน้นการส่งออกยังได้รับผลกระทบจากการหยุดชะงักของการค้าโลกที่เกิดจากสงครามในยูเครนต่อมา ความขัดแย้งในฉนวนกาซาได้จุดชนวนความกลัวและความไม่แน่นอนขึ้นอีกครั้งในตะวันออกกลางถึงกระนั้นจนถึงปัจจุบันเศรษฐกิจก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถฟื้นตัวได้เพียงพอคาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ในปี สอง พันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า สี่ สิงคโปร์ ปัจจุบันมูลค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ ด้วยทรัพย์สินมูลค่าราว หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์คือชาวอเมริกัน เอ็ดดูอาโด ซาเวอรินผู้ก่อตั้งร่วมของ Facebook ซึ่งออกจากสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมกับหุ้น ห้าสิบสาม ล้านหุ้นของบริษัทและกลายเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรของประเทศเกาะแห่งนี้เช่นเดียวกับเศรษฐีและมหาเศรษฐีคนอื่นๆ ซาเวอรินไม่ได้เลือกที่นี่เพียงเพราะสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองหรือประตูสู่ธรรมชาติเท่านั้นสิงคโปร์เป็นสวรรค์ทางการเงินที่มั่งคั่งซึ่งไม่ต้องเสียภาษีจากกำไรจากทุนและเงินปันผล แต่สิงคโปร์สามารถดึงดูดบุคคลที่มีทรัพย์สินสุทธิสูงจำนวนมากได้อย่างไรเมื่อนครรัฐแห่งนี้ได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ประชากรครึ่งหนึ่งเป็นผู้ไม่รู้หนังสือด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่แทบไม่มีเลยสิงคโปร์จึงสามารถพยุงตัวเองขึ้นมาได้ด้วยการทำงานหนักและนโยบายที่ชาญฉลาดจนกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เอื้อต่อธุรกิจมากที่สุดในโลกปัจจุบันสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าการผลิตและการเงินที่เจริญรุ่งเรืองและประชากรผู้ใหญ่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้รู้หนังสือ น่าเสียดายที่นั่นไม่ได้ทำให้สิงคโปร์รอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกที่เกิดจากการระบาดใหญ่ได้ในปี สองพันยี่สิบ เศรษฐกิจหดตัวลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะถดถอยเป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจขององค์สิงคโปร์ฟื้นตัวด้วยการเติบโต แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จากนั้นการชะลอตัวของจีนซึ่งเป็นพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ก็ทำให้การฟื้นตัวชะงักงันปัญหาเศรษฐกิจของจีนส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตของสิงคโปร์ซึ่งคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งหมดของสิงคโปร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจขยายตัวเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม และคาดว่าจะไม่เติบโตมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า สาม ไอร์แลนด์ชาวไอริช ปัจจุบันสกุลเงินต่างประเทศ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ สาธารณรัฐไอร์แลนด์ซึ่งมีประชากรประมาณ ห้าจุดสาม ล้านคนถือเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากวิกฤตการณ์ทางการเงินในปี สองพันแปดถึงเก้า หลังจากมาตรการปฏิรูปที่ยากลำบากทางการเมืองเช่นการลดค่าจ้างภาคส่วนสาธารณะและการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมการธนาคารประเทศเกาะแห่งนี้ก็ฟื้นตัวทางการเงินได้ดีขึ้นอัตราการจ้างงานเพิ่มขึ้นและ จี ดี พี ต่อหัวก็เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ อย่างไรก็ตามบริบทมีความสำคัญไอร์แลนด์เป็นหนึ่งในสวรรค์ภาษีนิติบุคคลที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งให้ประโยชน์แก่บริษัทข้ามชาติมากกว่าคนไอริชทั่วไปในช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบ บริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งในสหรัฐ บริษัทต่างๆเช่น Apple Google Microsoft Meta และ Pfizer ต่างย้ายฐานการคลังของตนไปยังไอร์แลนด์เพื่อใช้ประโยชน์จากอัตราภาษีนิติบุคคลที่ต่ำเพียง สิบสอง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในอัตราภาษีที่น่าดึงดูดที่สุดในโลกที่พัฒนาแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม บริษัทข้ามชาติเหล่านี้คิดเป็นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเพิ่มรวมของเศรษฐกิจ Ireland หาก Ireland นำอัตราภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ โอ อี ซี ดี เสนอมาใช้และหลายประเทศได้นำไปปฏิบัติแล้ว Ireland ก็จะเสียเปรียบทางการแข่งขัน ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าครอบครัวชาวไอริชจะมีฐานะดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อเทียบกับแต่ก่อนแต่รายได้สุทธิต่อหัวของครัวเรือนในประเทศยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมของสหภาพยุโรปเล็กน้อยตามข้อมูลจาก โอ อี ซี ดี ด้วยช่องว่างที่ค่อนข้างมากระหว่างคนรวยที่สุดและคนจนที่สุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกของประชากรมีรายได้เกือบ ห้า เท่าของ ยี่สิบ ล่างสุด พลเมืองไอริชส่วนใหญ่จึงมักจะไม่พอใจกับความคิดที่ว่าพวกเขาอยู่ในกลุ่มคนรวยที่สุดในโลก สอง เขตบริหารพิเศษมาเก๊ามาเก๊า ปัจจุบันมูลค่าเงินดอลลาร์สหรัฐระหว่างประเทศ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลายคนเดิมพันว่าลาสเวกัสแห่งเอเชียกำลังจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ก็ประสบปัญหาบ้างเล็กน้อยระหว่างทางอุตสาหกรรมการพนัน ซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิโปรตุเกสได้รับการปลดปล่อยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทำให้ความมั่งคั่งของเขตบริหารพิเศษแห่งนี้ของสาธารณรัฐประชาชนจีนเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยประชากรประมาณ เจ็ดแสน คนและคาสิโนมากกว่า สี่สิบ แห่งที่กระจายอยู่ในอาณาเขตประมาณ สามสิบ ตารางกิโลเมตรคาบสมุทรแคบๆทางใต้ของฮ่องกงแห่งนี้ จึงกลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน อย่างน้อยก็เป็นเช่นนั้นจนกระทั่งเครื่องจักรเริ่มสูญเสียเงินแทนที่จะสร้างรายได้เมื่อโควิดระบาดการเดินทางทั่วโลกหยุดชะงัก และในช่วงหนึ่งมาเก๊าหลุดจากการจัดอันดับ สิบ ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดด้วยซ้ำตั้งแต่นั้นมามาเก๊าก็กลับมาดำเนินธุรกิจอีกครั้ง และอีกมากมายในปี สองพันสิบเก้า อำนาจซื้อต่อหัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และยังคงสูงกว่านี้ในปัจจุบัน หนึ่ง Luxembourg ปัจจุบันมูลค่าดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คลิกเพื่อดูข้อมูล จี ดี พี และเศรษฐกิจ คุณสามารถเยี่ยมชม Luxembourg เพื่อชมปราสาทและชนบทที่สวยงามเทศกาลทางวัฒนธรรมหรืออาหารพิเศษหรือคุณอาจเปิดบัญชีนอกประเทศผ่านธนาคารแห่งใดแห่งหนึ่งและไม่ต้องเหยียบย่างเข้าไปในประเทศนี้อีกเลยการทำเช่นนั้นจะเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะประเทศนี้ซึ่งมีประชากรเกือบ หกแสนเจ็ดหมื่น คนตั้งอยู่ในใจกลางของยุโรปและมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชน Luxembourg ใช้ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ในการจัดหาที่อยู่อาศัยการดูแลสุขภาพและการศึกษาที่ดีกว่าให้กับประชาชนซึ่งมีมาตรฐานการครองชีพสูงสุดในเขตยูโร แม้ว่าวิกฤตการณ์ทางการเงินระดับโลกและแรงกดดันจากสหภาพยุโรปและ โอ อี ซี ดี ที่ต้องการลดความลับทางการธนาคารอาจส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อเศรษฐกิจของ Luxembourg แต่การระบาดของไวรัสโคโรนาทำให้ธุรกิจหลายแห่งต้องปิดตัวลงและทำให้คนงานต้องตกงานอย่างไรก็ตามประเทศนี้ผ่านพ้นช่วงการระบาดใหญ่ได้ดีกว่าเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ในยุโรปโดยเศรษฐกิจฟื้นตัวจากการเติบโตลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ มาเป็นการเติบโตมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่น่าเสียดายที่การฟื้นตัวดังกล่าวไม่คงอยู่ยาวนานเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงสงครามในยูเครน และสภาพเศรษฐกิจที่เสื่อมโทรมลงในเขตยูโร โดยเศรษฐกิจเติบโตเพียง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง และหดตัวลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม แม้ว่าคาดว่าจะเติบโต หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ อย่างไรก็ตามการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อ่อนแออาจไม่คุ้มที่จะบ่นเมื่อมาตรฐานการครองชีพของคุณสูงขนาดนี้ Luxembourg ทำรายได้ต่อหัวเกิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ในปี สองพันสิบสี่ และไม่เคยมองย้อนกลับไปเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา